สวัสดีครับ มื้อนี้มาอีกแล้วนะครับเนาะกับช่องสบายสบายไปตามใจฉัน มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูสบายสบายตามใจฉันนะครับ ก็คือตำเปลือกแตงโมนะจ๊ะ ปกติเฮาก็สิตำบักหุ่งนะครับตำบักหุ่งตำบักถั่วตำบักแตง มื้อนี้เลยสิเปลี่ยนเมนูสบายสบายตามใจฉัน แบบว่าเอาของที่เฮาเคยกินดูๆเนี่ยครับ แต่เราบ่เคยกินเปลือกมันเนาะเราก็สิกินตำเปลือกแตงโมมื้อนี้ เราก็ทำการ ปอกเปลือก ที่เป็นเขียวๆของเปลือกแตงโมน่ะออกไปนะครับ แล้วก็ทำการ สิหั่นให้มันเป็นเส้นนะครับ แต่ว่าเนื้อแตงโมเนี่ยเราสิเอาออก ไว้ต่างหากเพื่อเป็นของหวานกินเป็นของหวานในภายหลังนะครับ อันนี้เราก็ปอกเปลือกมันได้แล้วเราก็สิมาเป็นการ หั่นให้มันเป็นฝอยๆเป็นเส้นๆคล้ายๆส้มตำคล้ายๆบักแตงนะครับ ไผถนัดหั่นก็หั่นไผถนัดขูดก็ขูดครับ แล้วแต่ถนัดของแต่ละบุคคล บางคนก็สับบางคนก็ซอยแล้วแต่ครับให้มันเป็นเส้นตามที่เราต้องการนะครับ เราสิตำเปลือกแตงโมมื้อนี้เราสิแทน อาหารเดิมๆของเราเป็น อาหารแบบใหม่พิเศษสำหรับเรานะครับสำหรับคนที่เบื่ออาหารนะครับ เราก็เฮ็ดสิ่งใหม่ๆของเรานะครับ อันนี้ก็คือมีส่วนผสมก็คือผักนาว น้ำตาลนิดนึง ใส่พริกใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าใส่เครื่องปรุงที่ คล้ายๆส้มตำเรานั่นนะครับเราก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนวัตถุดิบจาก บักแตงจากบักหุ่งมาเป็นเปลือกแตงโมนะครับ อันนี้เปลือกแตงโมที่เราหั่นไว้แล้วเรียบร้อยเป็นเส้นๆฝอยๆนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้ก็เราก็ทำการตำ อาหาร ของเราแบบ ง่ายๆ กินเปลือกแตงโมธรรมดามันก็คือสิบ่คักนะครับ ก็เลยเอามาตำเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติแบบแซ่บขนาดใดนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วตำเปลือกแตงโม เราก็ มากินนะครับ กินกับข้าวข้าวข้าวก่ำบ้านเรานะครับ บางคนก็เอิ้นข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ แต่ว่าบ้านข้าน้อยเอิ้นข้าวก่ำ ก็จะมีหัวปลาย่าง มีไข่ต้ม แล้วก็ตำเปลือกแตงโม เนื้อแตงโมก็เอาไว้กินเป็นของหวานนะครับ ส่วนไผสิถิ่มก็แล้วแต่ท่านนะครับ <laughs> สิกินแต่เปลือกมันก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้คือว่าเรา เฮ็ดสิ่งใหม่ๆ เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสำหรับเจ้าของครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งเกิดบ่มีบักหุ่งบ่มีบัก แตงเราก็สามารถเอาเปลือกแตงโมมาตำได้นะครับ มาตำเป็นส้มตำแทนได้ แล้วก็กินแล้วมันก็อร่อยดีแซ่บดีลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ อาหารใหม่ๆง่ายๆสำหรับเรา <laughs> กินแบบง่ายๆเนาะเออ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปมื้อนี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีและก็มีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันแบบ สุดแสนจะวิเศษของท่านนะครับ ถึงจะง่ายแต่มันก็วิเศษสำหรับเรา ลองทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆอาจจะดีสำหรับเราก็ได้ สิ่งเดิมๆมันก็คือสิ่งเดิมๆนะครับ เราเฮ็ดสิ่งใหม่ๆเราก็ได้สิ่งใหม่ๆ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งอาจจะ เป็นทางของเราก็ได้ครับ ขอบคุณ เปลือกแตงโม ขอบคุณเครื่องปรุง ขอบคุณถ้วย ขอบคุณจาน ขอบคุณอาหารทุก ทุกอย่างที่เราได้กินมื้อนี้นะครับ มันเป็น สิ่งที่ดีๆสำหรับร่างกายเรา ขอบคุณทุกทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ